เฮ้ย ทำไมมันหายากหาเย็นกันเลย โอ้ยตายสิ มาสีแม่งเลยเนาะเทปเก่าไปแล้วนี่เฮียมึงไง
โอ้เฮ็ดซะได้ปะเนี่ย
โอ้ยหาขวมเงยเนาะเบิ่งส่งสิบ่แล้วได้นี่เสือยังอีกหลายเติบอยู่
ลงไปเซเว่นกันบ่เฮาอะ
ไปอยู่ไปอยู่เดี๋ยวเฮาจะไปเซเว่นกัน
เฮ้ยบอลเซเว่นอีกไกลปะวะ
โอ้ยเซเว่นเนี่ยนะเดินไปอีก500 เมตรก็ถึงแล้ว
เหรอ
ใช่
นี่ต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราจะซื้อเทปไซส์นะที่เราขาดไปเพราะว่า
อ่า
เราการที่เราจะแพ็คของส่งให้กับทีมงานหรือว่า แฟนรายการเนี่ยเราต้องมีความประณีตนะ
ไอ้เลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่สิโอ้ยตายสิ
อ๋อ ตังอ่ะเอาตังมาปะ
เอาชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ลืมใส่เกงมา โอ้ตายแล้ว
โอ้
เอาเงินไหนจ่ายเนี่ยเอาไอ้เหี้ยรถมาอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ย โอ้ย
รถมาอีก โอ้ยตายตาย
ตาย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 
ตาย
ลืมมาได้ยังไงเนี่ยลงมาจากห้องได้ยังไงเนี่ย
เออไปไปไปกลับไปเอาตังค์ก่อน
โอ้ อากาศที่กรุงเทพเนี่ยมันร้อนมากเลย
นะไม่เหมือนที่เชียงใหม่เลยอ่ะ
ใช่ผมเนี่ยอยากไปเชียงใหม่มากเลยนะ
นะ
เนี่ยเรากินอะไรกันอยู่เนี่ย
เป็นบาร์บีคิวครับ
กินบาร์บีคิว
ปาร์ตี้บาร์บีคิว กรุงเทพไม่มีภูเขาเลยเราต้องขึ้นมากินบน
ใช่เราอยากอยู่ที่อากาศที่เย็นๆหน่อยครับ
สะพานลอย ใช่
กินบนสะพานลอยชมวิวรถผ่านไปผ่านมา
โรแมนติกสัส
โรแมนติกมากเลย
ยอดอ่ะ
ยอด
เป็น
โคตรฟินเลย
จริง ฟินมากเลย
ต้องซื้อบาร์บีคิวด้วยนะ
ใช่ใช่
ซื้อบาร์บีคิวด้วย
สรุปจะได้ซื้อไหมเนี่ยสกอตเทปเนี่ย
ฮะ
สกอตเทปไม่ได้ซื้ออะไรไหมวันนี้
เดี๋ยวเราไปซื้อชมวิวก่อน
น้องกินบาร์บีคิวกัน
เอ้ยพวกกินบาร์บีคิวก่อนดิเว้ย ไอเด็กพวกนี้เนี่ย เอา
ไปซื้อสกอตเทปกันเถอะวะ
ไปซื้อสกอตเทปมาดีกว่าไป